สวัสดีครับ อยู่กับผม El Goblino วันนี้ผมจะมาอัดคลิปตัวละครใน Toilet Tower Defense ตัวแรกครับ Speakerman กาก ต่อไป ขออภัยอย่างหนึ่งครับ ผมไม่ได้เอาตัวละครบางตัวเข้านะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ Camera Woman กาก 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 Lucky Speakerman เหรอ โอเค แล้วก็กองทัพกาก กาก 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 ตัวนี้ใช้งานได้ดี กาก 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 โอ้ นี่คือตัวอะไรเนี่ย อ้อ Manic Cameraman มีไว้แก้ stun ครับ โอเค ต่อไปกองทัพ กาก Bad Speakerman เล่นไม่ได้ครับ กาก อะไรเนี่ย Robotic Serpent ต่อไป Microwave Man เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีอีกหลายตัวไหม อย่างเยอะ อีกหลายตัวเลย ไป Microwave Man เอาไปเลย Ninja Cameraman ขออภัยครับ เล่นไม่ได้จริง ต่อไป Spear Speakerman damage เบามากมาก Titan TV Man ถ้าเกิดคุณอยากหาไททันมาเล่นสักตัว ก็เอาตัวนี้ก็ได้นะ แต่ damage เริ่มต้นอะเป็น 100 เอง อย่างไก่ อันนี้ก็ไป Cupid Camera Woman Titan Speakerman damage เหมือนไก่ ไป อันนี้ไป Killer TV Woman ก็คือแบบข้อเสียเดียวคืออัพแพงไปหน่อย แต่ตัวนี้แบบใช้งานได้ดีและไม่โดน stun ด้วย เพราะฉะนั้น ต่อไป Camera Car เอาไปเลยครับ Jetpack Speakerman damage เขาดีนะ แต่เขาแบบโจมตีช้า ก็คือแบบ อ่ะ โอ้โห นี่ผมพูดเลย อันนี้เลย Leprechaun Cameraman ถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ Leprechaun Cameraman แบบเป็นตัวที่แบบจะไม่โดน stun เป็นแบบอังขาดเลยอะ คือแบบจะไม่โดน stun เลยนะครับ โอ้โห แบบใช้งานได้ดีมากเลยนะตัวนี้อะ เพราะฉะนั้น เก่งมากแต่ไม่ได้โกงมากเพราะว่าโกงมากสำหรับพวกที่สามารถลง Endless ได้นะ Titan Cameraman ร่างอัปเกรด บอยบอยขออภัย ถ้าเกิดอยากซื้อตัวไททันนะไปซื้อ Hyper Upgrade Titan Speakerman ไม่ก็แอค Titan Speakerman หรือไม่ก็สตีฟร่างอัปเกรด ดีกว่าเยอะเลย ต่อไป พี่คริโตะร่างอัปเกรด เอาไปเลยครับ ต่อไปพี่ตัวนี้แหละกำลังดีเลยครับ แบบใช้ได้อยู่ ต่อไป Night Titan Speakerman ไป แล้วก็กองทัพ ก็ได้ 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 ตอนนี้ให้ไป ถึงแม้จะโดน nerf นะ ต่อไปตัวนี้เลย เก่งมากเลยครับ ตัวนี้เป็น ต่อไปเป็นพวกเหล่านาฬิกาอ้อขอย้ำอีกรอบนึงนะ ว่าผมไม่ได้เอาบางตัวละครเข้านะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ต่อไป Last Future Clockman มันหยุดเวลาได้นานแฮะ ต่อไป Future Last Clockman ตัวนี้แบบเก่งเอาเรื่องเลยนะ เก่งเอาเรื่อง สามารถเอาไปลง Endless ได้ แต่ไม่ถึงขั้น100 wave ขนาดนั้นนะ เพราะว่า100 wave สำหรับพวกที่แบบสามารถแบบขึ้น100 wave ได้เลยอะต่อไป เออ เออ โอเค ต่อไป ตัวใหม่เอี่ยมอ่อง เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ตัวใหม่เอี่ยมอ่องเลย ตัวนี้แบบ ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ใช้ได้กำลังใช้ได้เลย บางตัวละครแบบตัวนี้แบบไม่เคยเล่นเลยอะผมยังไม่เคยเล่นนะ ต่อไปตัวนี้ เก่งมากแอค Titan Speakerman คือเป็น Titan Speakerman ร่าง Rockstar ของคุณดอมสตูดิโอนะ เอาไปเลย ต่อไป Last Future Clockman เป็นแบบ golden นะกำลังใช้งานได้ดีเลยนะ ต่อไป Titan Pleasant Man ก็ ก็ใช้ได้นั่นแหละ <gasps> โอ้โห ไททันทีวีแมนร่างอัปเกรดหรือจะเรียกว่าไททันซิกมาแมนไม่ใช่ ไททันซิกมาแมนร่างอัปเกรดนะก็คือไททันซีนีมาแมนร่างอัปเกรดก็ได้หรือจะเรียกว่าไททันทีวีแมนร่างอัปเกรดก็ได้คือหลังจากที่ร่างแรกก็ใช้ก็ไม่ค่อยจะได้นะแต่ร่างนี้ใช้กำลังจะดีเลยใช้งานได้ดีต่อไปไททันบันนี่แมนก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนะ ต่อไปไททันสปิเกอร์แมนร่างบีชนะครับก็คือต่อไปอันนี้ต่อไปไททันเพนซิลวูแมนของคุณดอมสตูดิโอนะครับซึ่งก็ให้ไป ซออัปเกรดไททันคาเมล่าแมนหรือก็คือพี่ใหญ่ตัวนี้สามารถเอาไปลงแบบ Endless แบบขำๆได้เลยนะแต่ข้อเสียเดียวคืออัพแพงไปหน่อยนะแต่มันก็ใช้ได้จริงนะสำหรับผู้เล่นใหม่แบบไม่กี่ gem เองค่ะขนาดผมก็ยังใช้เลยนะแต่ผมไม่ค่อยใช้ซอผมใช้ท็อกซิกแต่ปัจจุบันนี้ผมเอาไปแลกกับคนอื่นไปแล้วต่อไปโอ้โหพี่กีเลเซอร์ขาดไม่ได้เลยครับพี่กีเลเซอร์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับว่ากีเลเซอร์สามารถเอาไปลง Endless แบบช่วงแรกๆแลกได้เพื่อไปเอาแบบวางพวกตัวละครสำคัญทีหลังนะครับโอเคต่อไป Scientist TV Man ก็ต่อไปท่านหัวหน้าต่อไปท่านหัวหน้า Scientist Cameraman ถ้าเกิดผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะซึ่งโอเคต่อไปตัว boost ครับต้องมียังไงต้องมีตัว boost ต่อไปเขาเรียกว่าอะไรดีอ๋อ DJ TV Man ไม่ต้องเรียกเลยครับไม่ต้องเรียกต่อไปกองทัพใช้ได้ใช้ได้ต่อไป ต่อไปตัว slow ของตัวนี้ของเกมนี้คือ Astro Titan Camera Man นะครับ ซึ่งก็แบบสำคัญอยู่นะ ก็คือแบบต้องขาดไม่ได้เลยอะสามารถเอาไปเกิน100 wave ได้เลยนะ ต่อไป Titan Fan Man ก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้ Hyper Upgrade Titan Speakerman เอาไปเลยครับ เก่งมากโกงมากถ้าเกิดเอาเจ้า Titan Speakerman ใช้กับเจ้า Astro Titan Cameraman และ Titan TV Man ร่างอัปเกรดเนี่ย สามารถเอาไปเกินแบบ100 wave ได้เลยนะ พูดจริง ต่อไปพวก Sandman ไม่ใช่สิ Fan Man เหรอ เป็นตัวสามารถแบกต้นเกมได้แฮะ เพราะฉะนั้นเอาไปเลยทั้งคู่ สว่าน Mutant Toilet ก็สามารถเกิน wave แบบสามารถตั้งแต่ wave ที่500เป็นต้นนะโอ้โห Titan Cameraman เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากลับมาก่อนแป๊บ Titan Cameraman เมื่อก่อน damage อาจจะดีแต่เดี๋ยวนี้แบบเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้แบบแหละที่ผมพูดว่าใครมีแบบต้องไม่แฟร์แน่เลย สตีฟร่างอัปเกรดหรือก็คือ Titan Drillman ร่างอัปเกรดนะ เอาไปเลยครับ อย่างโกงจัดจัดเลยอะแต่ข้อเสียเดียวคืออัพแพงไปหน่อย Titan Drill Dragon ก็อารมณ์เดียวกับสตีฟร่างอัปเกรด ก็อารมณ์เดียวกับสตีฟร่างอัปเกรดนั่นแหละครับ หรือคือสตีฟร่างที่แท้จริงหรือก็คือสตีฟร่างมังกร หรือก็คือ Titan Drillman ร่างมังกรหรือก็คือร่างที่แท้จริง ซึ่งก็โปมไม่แพ้ร่างก่อนหน้านี้เลย Titan Clockman แต่ถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับสตีฟร่างอัปเกรดที่ยังไม่ใช่ร่างที่แท้จริงนะ ก็คือแบบเอาชนะได้ แต่ถ้าเกิดใช้ Titan Drill Dragon นะ ไม่น่าได้ ก็คือแบบ Titan Drill Dragon เนี่ยก็คือแบบใช้งานกำลังดีเลยนะ ก็คือแบบใช้งานได้ง่ายโดนบดบังเลยแหละ ตัวนี้หายากด้วยนะ พูดจริงตัวนี้หายากมากมากเพราะว่าไม่ค่อยมีตัวที่พวกที่คนไม่ค่อยมีคนแบบชอบเอาตัว ultimate ไปขายนะ ไม่ค่อยมีนะ ต่อไป Golden Titan Speakerman ตัว ultimate ต้องเก่งอยู่แล้ว โอเค ยังไงตัว ultimate ก็เก่งอยู่แล้ว โอเคนะ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ tier list ทั้งหมดที่ผมจัดมานะ นี่ ขอย้ำอีกทีนะครับ ว่าผมจำก็คือแบบไม่ได้เอาตัวละครบางตัวเข้า เดี๋ยวคลิปผมมันจะยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย